ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการ ลบความคิดเห็น หรือคอมเมนต์ที่ไม่ต้องการใน YouTube ของท่านนะครับ คือผมเข้าไปดูในคลิปของหลายท่านนะครับ อบอกให้โหลดแอปการลบออกจาก YouTube มานะครับ จาก Play Store นะครับ แต่ผมมาค้นหาแล้วนะครับ มาเจอว่าในสตูดิโอผู้สร้างของเราหรือในช่องของเรานะครับ ก็สามารถลบความคิดเห็นเหล่านั้นได้นะครับ ก็แนะนำเลยแล้วกันครับ ให้ท่านเข้าไปที่ YouTube นะครับ ครับ แล้วไปที่คลิกที่รูปนะครับ ครับ ไปที่สตูดิโอผู้สร้างของท่านนะครับ ครับ ก็จะปรากฏหน้าแคชบอร์ดของเรานะครับ หน้าแรกที่เราทำการอัปโหลดอะไรลงไปนะครับ ถ้าท่านต้องการจะลบคอมเมนต์ให้ท่านไปที่นี่ครับ คอมมิวนิตี้ นะครับ คลิก คอมมิวนิตี้ เลยครับ นะครับ คลิก คอมมิวนิตี้ ปุ๊บ ความคิดเห็นต่างๆทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ อย่างความคิดเห็นของท่านนี้กำลังเข้ามาใหม่หนึ่งวันนะครับ หนึ่งวันนะครับ แต่มาโพสต์ในซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นของผมนะครับ แต่ผมดูแล้วมันน่าจะเป็นลิงก์เกี่ยวกับไวรัสหรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีคำอธิบายอะไรมานะไม่มีที่ไปที่มานะครับ กลัวว่าจะเป็นไวรัส ก็เดี๋ยวผมจะลบลิงก์นี้ให้ดูกันแล้วกันครับ ให้ทำการสังเกตดูที่นี่นะครับ ด้านข้างขวามือเนี่ยครับ ก็จะมีรูปถังขยะนะครับ ก็จะมีความข้อความว่านำความคิดเห็นนี้ออกนะครับ คลิกเลยครับ คลิกซ้าย เนี่ยครับ ความคิดเห็นนี้ก็จะหายไปนะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็แค่เข้ามาที่ คอมมิวนิตี้ แล้วก็ความคิดเห็นนะครับ ข้อความต่างๆนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ